มาแล้วโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโปรเจคเตอร์ Pro HD เริ่มต้นที่ 4,900 บาท นี่เลยครับ เซตเริ่มต้นจะมีโปรเจคเตอร์ Pro HD รับประกันมอเตอร์ 10 ปีเต็ม มาพร้อมกับบัลลาด Popular 48 วัตต์ และหลอดซีนอน 55 วัตต์ รับประกันอย่างละ 1 ปี และยังเพิ่มความสวยงามด้วยวงแหวน LED BMW Style รับประกัน 1 ปี เซตนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 4,900 บาท แต่ถ้าคุณเพิ่มเพียง 1,000 บาท คุณจะได้รับบัลลาด Popular 48 วัตต์ และหลอดซีนอน 55 วัตต์ รับประกันเพิ่มถึง 3 ปีเต็ม และยังเพิ่มความสวยงามด้วยวงแหวน LED BMW อีกเช่นกัน ถ้าคุณอยากให้หน้ารถของคุณสว่างกว่าเซตเริ่มต้น นี่เลยครับ เซตโปรเจคเตอร์ Pro HD รับประกันมอเตอร์ 10 ปีเต็ม มาพร้อมกับบัลลาด GPNE 55 วัตต์ เป็น CAN bus สามารถใส่กับรถยุโรปได้อีกด้วย และยังมีหลอดซีนอน 55 วัตต์ รับประกันอย่างละ 3 ปีเต็ม และยังเพิ่มความสวยงามด้วยวงแหวน LED BMW Style รับประกัน 1 ปีเต็ม เซตนี้จะอยู่ที่ 6,900 บาท มาถึงเซตแนะนำเซตนี้เลยดีกว่า เซตโปรเจคเตอร์ Pro HD รับประกันมอเตอร์ 10 ปีเต็ม มาพร้อมกับบัลลาด Fast Wing และหลอดซีนอน 55 วัตต์ รับประกันถึง 10 ปีเต็ม และยังเพิ่มความสวยงามด้วยวงแหวน LED BMW Style รับประกัน 1 ปี แถมยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 12 มูลค่า 29,900 บาททุกเดือน เซตนี้จัดไปเลยแค่ 7,900 บาทเท่านั้น เซตโปรเจคเตอร์ Pro HD รับประกันมอเตอร์ 10 ปีเต็ม มาพร้อมกับบัลลาด Hilux เป็นวงจรแบบ CAN bus สามารถใส่กับรถยุโรปได้ทุกรุ่น และยังมีหลอดซีนอน 55 วัตต์ รับประกันอย่างละ 3 ปีเต็ม และจัดไปเลยเพิ่มความสวยความงามด้วยวงแหวน LED BMW Style รับประกัน 1 ปี และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 12 มูลค่า 29,900 บาททุกเดือน เซตนี้จัดไปเลย 8,900 บาท โปรโมชั่นสุดคุ้ม ภายในเซตประกอบไปด้วยโปรเจคเตอร์ HD รับประกันตลอดอายุการใช้งาน หลอด 55 วัตต์ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน บัลลาด Fast Wing 55 วัตต์ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน พร้อมของแถมมากมาย Devil Eye เพิ่มความสวยงามเลือกได้ 2 สีแดงหรือน้ำเงิน Daylight Bar 3 step เปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง หลอดไฟ LED GPD สามารถใส่กับตัดหมอกหรือไฟสูงก็ได้ เกจวัด OBD2 จาก TT Auto Speed เกจวัดที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ อะไหล่สำรองไฟหน้า Service Kit Set โปรโมชั่นสุดคุ้มเซตนี้เพียงแค่ 17,900 บาท สามารถผ่อน 0% 10 เดือนกับบัตรกสิกรได้อีกด้วย ชอบเซตไหนจัดกันได้เลย ถ้าคุณสนใจเพียงแค่คุณ inbox มาหาเรา หรือติดต่อกับ TT Auto Xenon ทุกสาขาได้เลยครับ